ตั้งแต่เริ่มปะทะกันปุ๊บให้หยุดเลยผมขอไม่หยุดครับเพราะผมสตาร์ทแล้วผมขอร้องผู้บัญชาว่า
ขอไม่หยุด
ไม่หยุดครับ ผมขอต่อรองไปหลายวัน บวกลบคูณหาร อ๋อท่านี้ได้ไหมได้ไหมไม่ได้ครับผมไปต่อก่อนเพราะว่าผมเข้าเกียร์1แล้ว
ฟัง
ถ้าหยุดผมต้องออกมาพูดว่าใครสั่งให้หยุดแล้วเขาจะอยู่ไม่ได้ครับ
อืม อืมอืม
เพราะว่าผมจะเอาแผ่นดินคืนแล้วคุณไม่หยุดนี่นั่นคือ โทษประหารคุณเลยทีเดียวนะครับ มองผู้ใหญ่บ้านเราอาจจะมองว่ากลัวสูญเสียกลัวลูกน้องเราอาจจะมองในแง่ดีนะครับมองบวกว่า
เออ
กลัวลูกน้องเราบาดเจ็บเสียชีวิต อย่ารบกันเลยน้องพอแล้วอะไรเงี้ยครับแต่ผม
อืม
คิดต่างกับท่านคือผมต้องการเอาแผ่นดินคืนในสิ่งที่เขามาอยู่นานแล้วเช่นภูมะเขือ
ค่ะ
แล้วก็อยากปิดตาเมืองทมให้เด็ดขาดซะไม่ต้องขึ้นมาอีก
ค่ะอืม
ครับ อันนี้ตาควายด้วยนะครับตาควายผมก็คิดเหมือนกันแต่วันนั้นน่ะ เราโยกกำลัง มาบุกเอาภูมะเขือก่อนเพราะว่าภูมะเขือเนี่ยมันสวยงามมาก
ค่ะ สวยมากสวยมาก
โอ้ยเสียดายไม่เอาทิวทัศน์กูก่อนนี่หรอวะ
เออ
บอกน้องๆให้พวกมึงมาเอานี่ก่อน
เออ
ก็วางแผนร่วมกับน้องๆทหารอากาศ ไปจัดการตรงนั้น พอจะโยกมา ที่ตาควายหมดเวลาก่อน ก็เลยเอาละว่ากูอยู่ใกล้ๆมึงนี่แหละอยู่แล้วก็
อ๋อ
พร้อมเมื่อสั่งเมื่อพร้อมเมื่อ ไฟเขียว ผมก็คิดเหมือนพี่น้องประชาชนนั่นแหละครับ
ค่ะ
แต่ว่าวันนั้นน่ะที่เราหยุดก่อนเนื่องจากว่ามันจะมีประชุม UN ประชุมสหประชาชาติเรากลัวที่เขาจะเอาเรื่องเหล่านี้เหมือนเราไปรังแกประเทศเล็ก
อ๋อ
เพราะว่าตรงนี้มันอยู่เส้นเขตแดนพอดีพอดี
ค่ะ
ผู้ใหญ่เกรงว่าเขาจะเอาเรื่องนี้เราไปรังแกประเทศเล็กแล้วก็เอาขึ้นไปสู่ที่ประชุม UN แล้วนานาประเทศก็จะลุมตำหนิเราว่าไปรังแกเขาทำไม ไหนบอกว่าหยุดยิงแล้วอะไรอย่างนี้ครับ ก็เลยยังไม่ได้ทำที่นี่แหละ2
ค่ะ
วันแม่ทัพกุ้งก็ยังอยู่ในพื้นที่อยู่เพราะรอนี่นะครับ
ค่ะ
รอนี่ครับรอไฟเขียวนี่ครับ
ค่ะ
พอนั่นเสร็จเพราะว่ามึงกลับได้แล้วไปส่งธงเถอะ